สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน รวยที่สุดในวง ลิซ่าสมาชิกไทยหนึ่งเดียวของวง มีรายได้มากกว่าเพื่อน แน่นอนว่าในเวลานี้สี่สาวไอดอล BlackPink โด่งดังไปทั่วโลกเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าในสภาวะโรคระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะมีผลกระทบกับการแสดงสดของพวกเธอในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แต่ทว่าพวกเธอยังหาวิธีการเข้าถึงแฟนๆได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในครั้งนี้สื่อชื่อดังแดนกิมจิเกาหลีใต้ ได้อ้างอิงจากเว็บไซต์รายได้คนดังอย่าง celebrity net worth dot com ที่สำรวจรายได้ของสมาชิกทุกคนในวง BlackPink ที่เดบิวต์ในวงดนตรีครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบัน ว่าใครกันที่มีทรัพย์สินมากที่สุด ผลปรากฏว่าสาวที่มีทรัพย์สินมากที่สุด หรือรวยเป็นอันดับหนึ่งของวงได้แก่ลิซ่าและลิสามโนบาล หรือที่แฟนๆเรียกเธอว่าลิซ่า blackpink สมาชิกชาวไทยเพียงหนึ่งเดียวในวง โดยเธอทำรายได้ไปอย่างมหาศาล ซึ่งในปัจจุบันนี้เธอมีทรัพย์สินอย่างน้อย สิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามร้อย ล้านบาท มีรายงานเพิ่มเติมว่าแหล่งรายได้ที่ทำให้ลิซ่ามีสินทรัพย์นำหน้าเพื่อนร่วมวงอีก สาม คนคือ สัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าหลายแบรนด์ดัง โดยข้อมูลดังกล่าวยังตรงกับรายงานล่าสุดที่ระบุว่าลิซ่าคือรองแชมป์ไอดอลเคป๊อปเพศหญิงเจเนเรชั่นที่ สาม ผู้เป็นขวัญใจของเหล่าแบรนด์ดังมากมายทั่วโลก ทั้งนี้แบรนด์สินค้าหรูที่ลิซ่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องมีหลายตัวอาทิเช่น Prada Bulgari Celine และ MAC เป็นต้น ทั้งนี้ยังไม่นับช่องทางรายได้จาก YouTube ของเธอ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เก้าสิบสอง ล้านบัญชี และ Instagram ที่ยอดผู้ติดตามใกล้ทะลุหลักร้อยล้านบัญชีในไม่ช้านี้นอกจากนี้ลิซ่ายังได้รับคำชื่นชมด้วยว่าเธอเป็นสาวน้อยอายุน้อยที่สุดในวงที่ใจดี และมักจะซื้ออาหารมาเลี้ยงรุ่นพี่ในยามที่พวกเธอต้องอยู่ในหอเดียวกันอีกด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing Ideas ขอบคุณครับ